สวัสดีลูกค้าทางบ้านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับที่ปรึกษาการขายโตโยต้านะคอนทนสาขาเทพารักษ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป๋าก็มีรถที่เตรียมจะส่งมอบนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีการแต่งอุปกรณ์ของแท้โตโยต้าเข้าไปนะคะเราจะมารีวิวนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับลูกค้าทางบ้านเนี่ยได้เลือกนะคะ ได้ตัดสินใจว่าแต่งแบบไหนถึงจะเหมาะกับรถของท่านเจ้าของรถนะคะ ส่วนรถคันด้านหลังนะคะ เตรียมจะส่งมอบเนี่ยปอได้ขออนุญาตลูกค้าแล้วนะคะ ว่าจะรีวิวเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็เป็นเกรดรุ่น สี่ ประตูรุ่นมิดนะคะ พรีรันเนอร์ นี่ค่ะ อ่ะรุ่นนี้นะคะเป็นตัวปรับโฉมมาใหม่นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้เองนะคะ ซึ่งนี่เลยมีการนะคะปรับ อ่าด้านหน้านะคะให้กับเหมือนตัวรุ่นพี่ของเขานะคะ ก็คือจะเป็นตัวล็อกโคนะ ตรงนี้ก็ หน้ากระจังจะดูบึกบึนนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ชายล่างของกันชนจะเป็นสีเทานะคะ ตรงนี้สีเทาตรงนี้จะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างมากๆเลย สำหรับเกรดรุ่นมิดนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ หน้าสองจุดหลังสี่จุดมาให้ กับตัวรถแล้วนะคะ ซึ่งของเดิมเนี่ยก็มีมาอยู่แล้วนะคะ ที่ปรับมาใหม่ก็คือ ยกตัวหน้าหล่อของตัวล็อกโคมาเลยนะคะ ก็จะมีนี่เลยด้านหน้าแล้วก็ด้านกรอบ ตัดหมอกนะคะ กรอบตัดหมอกเนี่ยก็จะมีเป็นสีเทาสลับกับสีดำด้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนรุ่นล็อกโคนะคะ ไฟตัดหมอกของเกรดรุ่นมิดของเดิมเนี่ยก็เป็น แอล อี ดี เกรดรุ่นมิดมีอยู่แล้วนะอ่ะ มาดูในส่วนของไฟค่ะ ไฟนี่ก็คือเดิมๆเลยนะคะ เกรดรุ่นมิดเนี่ยก็จะเป็นไฟ อ่า แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟ bi-beam bi-beam projector นะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นี่ อันนี้ย้ำนะคะว่าของเดิมๆมาแบบนี้นะคะ รุ่นมิดเกรดรุ่นมิดเนี่ยไฟเป็นแบบนี้แล้วนะคะ อ่ะ มาที่ด้านข้างกันค่ะ ซุ้มล้อด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็ ในเกรดรุ่นมิดนะคะ ก็จะมีซุ้มล้อมาให้นะคะ มีตั้งแต่รุ่น Entry แล้วนะ นี่แบบนี้เลย ตัดด้วยสีเทา อ่า เป็นสีเทาออกเงาๆนะคะ เพื่อให้ดูแมทดูสปอร์ตแล้วก็ดูอ่าแข็งแรงนะ ส่วนล้อเราก็ยังเป็นสีเหมือนเดิมนะคะ เป็น two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ หน้ายาง สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ สีดำสลับกับสีเงินแบบนี้นะ ส่วนสมรรถนะของตัวรถนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะ ซึ่งก็สมรรถนะเนี่ยดีเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ ด้านหน้าช่วงล่างก็เป็นอิสระปีกนกคู่นะคะ เป็นคอยสปริงพร้อมเหล็กกันโคลงนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแหนบซ้อนนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ เพื่อรองรับรถบรรทุกแล้วก็ขับขี่ได้อย่างนิ่มนวลค่ะ อ่ามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเงินนะคะ ตัดกับสีดำมาพร้อมกับไฟมุมกระจกแบบนี้ ส่วนรถคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ให้ติดตั้งตัวพับกระจกอัตโนมัติของแท้โตโยต้านะคะ รุ่นมิดยังกดล็อก ยังไม่พับนะคะของเดิม แต่อันนี้จะเป็นอ c เซสซอรี่นะคะ เป็นอุปกรณ์เป็นชุดตกแต่งของแท้โตโยต้าค่ะ นี่พับเข้าไป สะดวกสบายค่ะ เวลาล็อกก็คือสังเกตง่ายๆเลย กระจกจะพับเข้าไปนะคะ ปลดล็อกกระจกก็จะอ้าออกปกตินะคะ ส่วนกันสาดนะคะ เราก็มีการติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกันสาดของแท้นะอ่าส่วนฟิล์มนะคะ รถคันนี้นะคะ ติดเป็นไฮคูลเซรามิกค่ะ อันนี้ก็ หกสิบ รอบคันเลยนะคะ เพื่อแดดในเมืองไทยนะคะ ค่อนข้างร้อน หกสิบ เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานที่กำลังดีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการรับประกันจากทางร้านนะคะ ให้ถึง เจ็ด ปีเลย ส่วนลงมาตรงที่เบ้ามือจับค่ะ ตรงนี้จะเป็นกันรอยนะคะ อันนี้มีชื่อว่าเบ้ามือจับเคปล่านะคะ ลายแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นของแท้โตโยต้าเหมือนกันค่ะ แน่นอนค่ะ ตรงนี้ก็ให้ความคงทนนะคะ นี่ ไม่ลอกแน่นอนค่ะ อ่า มาดูในส่วนของด้านหลังรถกันค่ะ น้ำมันนะคะก็เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดยังไม่ทราบนะคะว่าบรรจุได้กี่ลิตร ตรงนี้รถกระบะรีโว่นะคะ บรรจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลย แล้วก็แถมยังรองรับน้ำมัน บี เจ็ด ถึง บี ยี่สิบ ค่ะ เพื่ออาสมรรถนะในการขับขี่และการประหยัดน้ำมันอย่างดีเยี่ยมนะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันค่ะ ไฟท้ายนะคะก็ยังเป็นแบบเดิมๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี แบบไร้ guiding นะคะ ลักษณะก็คือเหมือนเลขสามอ่าอ่ามาดูในส่วนของกันชนเสริมหลังนะคะ มีการปรับอ่าตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ซึ่งเป็นสีโครเมียมออกเทานะ ตรงนี้ก็จะเหมือนกับล็อกโคเลยนะคะ นี่เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยรุ่นเกรดรุ่นมิดมีมาอยู่แล้วนะคะ ในเกรดรุ่นมิดนะคะที่มีนะคะในส่วนของตัวโครเมียมฝาปิดท้ายนะคะ ก็จะมีตัวกล้องมองหลังมาให้นะคะ หรือจอถอยหลังนั่นเองค่ะ ก็จะมีการแสดงผลไปที่คนขับนะคะ เริ่มตั้งแต่เกรดรุ่นมิดขึ้นไปค่ะ จะมีจอตรงนี้ให้นะคะ อันนี้คือมีอยู่แล้วนะคะ ไฟเบรกอ่าไฟทับทิมดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนระบบความปลอดภัยของรถเกรดรุ่นมิดนะคะ ก็ยังเป็นความปลอดภัยแบบเดิมนะคะ ซึ่งดีอยู่แล้วนะคะ ก็ระบบความปลอดภัย เอ บี เอส นะคะ ป้องกันล้อล็อกนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ทราบเนาะ อี บี ดี กระจายแรงเบรก บี เอ เสริมแรงเบรกค่ะ วี เอส ซี ควบคุมการทรงตัวนะคะ ที เอส ซี เนี่ยป้องกันท้ายสายนะคะ แล้วก็มีระบบ เอช เอ ซี นะคะ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เกรดรุ่นมิดนะอ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในรถกันค่ะ นี่เลยปลดล็อกรถนะคะ เกรดรุ่นมิดนะคะ ตั้งแต่เกรดรุ่นมิดขึ้นไปนะคะ เบาะหนังนะคะ จะเป็นเบาะหนังนี่เลย เป็นเบาะหนังนะคะ พร้อมกับเย็บด้ายสีเทานะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ สามารถปรับเอนได้ค่ะอ่าเดี๋ยวกล้องซูมมาที่ปรับตรงนี้นะคะ โอเค อ่ะ คือถ้าเป็นเกรดรุ่นมิดเนี่ยจะจะหุ้มหนังทั้งคันนะคะ แล้วก็แผงนวมประตูก็จะบุด้วยหนังพร้อมกับเย็บด้ายเทานะคะ แล้วก็จะมีการตกแต่งนะคะ เล่นเส้นเล่นสายเป็นสีเมนทอลิกเพื่อความสปอร์ตและหรูหรา พวงมาลัยก็หุ้มหนังแล้วนะคะสำหรับสำหรับเกรดรุ่นมิดนะอ่าตรงนี้จะมีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยค่ะ เครื่องเล่นดีนะคะ เป็นจอสัมผัสนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ T-Connect นะคะ และ Android Auto แล้วนะคะ สามารถเสียบสายนะคะ ลูกค้าสามารถเล่นเครื่องอ่าตรง Apple CarPlay เนี่ยใช้งานได้อย่างคุ้มค่านะคะ ส่วน การใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเป๋าจะแนะนำคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าใช้งานยังไงนะคะ เพื่อความคุ้มค่าตรงนี้เนาะ อ่าส่วนตรงนี้นะคะเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดนะคะ ตรงนี้ก็หก speed แล้วนะคะ สามารถเข้าเกียร์ได้อย่างแม่นยำและเล่นเกียร์ได้เหมือนเกียร์ปกติเลยค่ะ มีบวกลบให้นะคะ Eco Mode Power Mode นะคะ ตรงนี้ก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็ต้องการใช้แรงหรือเร่งแซงนะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวเป๋าจะอธิบายอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเดิมๆมีอยู่แล้วนะคะ ส่วนรถคันนี้นะคะมีการติดตั้งกล้องนะคะ บันทึกเหตุการณ์นะคะ ตรงนี้จะเป็นของแท้โตโยต้านะคะอ่าบันทึกหน้าหลังเลยนะคะ ของแท้จากศูนย์มีรับประกันให้ โอเค แอร์แบ็กก็เป็นอ่าอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยนะคะสามตำแหน่งด้วยกันค่ะ อ่าอุปกรณ์มาตรฐานเนี่ยลูกค้าบางท่านก็จะรู้แล้วนะคะว่าได้อะไรมากับตัวเกรดรุ่นมิดบ้างนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ทราบนะคะหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรเข้ามาสอบถามแป๋วได้เลยนะคะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวแป๋วจะแนะนำแล้วก็บริการให้นะคะสำหรับลูกค้าทางบ้านนะคะที่สนใจนะคะติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะก็คือเดี๋ยวแป๋วจะให้แนวทางนะคะแล้วก็จะมีรูปลูกค้าอยากแต่งแบบไหนสายซิ่งก็แต่งสเกิร์ตก็ได้นะคะหรือ จะติดสติกเกอร์คาดให้ดูสปอร์ตก็ได้นะคะทั้งจะมีทั้งของ โตโยต้านะคะของแท้โตโยต้ามีรับประกันให้อะไรเงี้ยอยากได้แบบไหนทักเข้ามาค่ะ เบอร์เป๋าจะทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป๋าก็ขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป๋าได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ